ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็น0%
สวัสดีครับ สวัสดี อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะ นะครับ วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศหน้าร้านที่ผมอยู่นะครับ หน้าร้านนวด ที่ผมอยู่นะครับ เนาะ ไปดูกันเลยนะครับเนาะ กำลังเดินไปนะครับ นี่กำลังลงจากชั้นสอง
สำนักหอสมุดเบญญาลัยแหล่งเรียนรู้สำหรับคนตาบอดความประทับใจเมื่อได้อัปเดตเป็น Mark as Venturer
นี่ป้ายหน้าร้านนะครับ ป้ายหน้าร้าน นี่นะครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ